จอนดี้ Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซิน เติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆ มากมาย มีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมี toy โค้ดขายอีกด้วย และบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะ Sonic Speed Simulator เขามีแต่เจ้าเม่นสายฟ้าฮะ เดี๋ยวมาดูวันนี้ <laughs> แมลงสาบสายซิ่ง บิดเงี้ยนๆ <laughs> สวัสดีพวกใจเกเรทุกท่านฮะ อยู่กับจอห์นดี้และลาวนะครับ ใน map Sonic Speed Simulator ฮะ map นี้นะครับ บันไดลงมาทำเองเลยนะ บันไดน้ำโขอ่ะเป็น map ลิขสิทธิ์ด้วย ไม่ใช่ map เถื่อนอีกต่อไป โค้ดดีโอมีโค้ดใหม่ด้วย game pass ก็จะมีคูณ2 rebirth คูณ2 level ultimate level ฮะ แล้วก็ใส่สัตว์เลี้ยงได้2ตัว <laughs> เอาไว้ก่อนละกันขอเข้าเกมไปเล่นหน่อย ไป let's go Sonic Speed Simulator Start เลยละกัน กูไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ได้เวลาแล้วฮะ ที่แมลงสาบจะต้องบิน <laughs> ขออนุญาตปิดเพลงก่อนสำหรับ map นี้นะฮะ มันก็โปรโมทหนังเรื่องใหม่นั่นก็คือ Sonic ภาค 2 นั่นเอง ใครไปดูหรือยัง กูยังเลย <laughs> กูยังไม่ได้ไปดูด้วยซ้ำโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อไอ้จอนดี้ด้วยมันจะมีตังค์แดกข้าวเฮ้ย Sonic วันเดย์เราขอเป็นลูกศิษย์นายได้หรือเปล่า เราจะเป็นแมลงสาบนักบิดเงี้ยๆจะไปบิดรับสาวอะไรเงี้ยก่อนอื่นฮะมันจะมีตัวละคร3ตัวนั่นก็คือจอนดี้และก็ Sonic และก็ แมวนั่นแหละ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงให้ใส่แล้วก็มีน่าจะเป็นพวกหางนะครับ rebirth ได้สามารถ booster ได้ซื้อ coin ได้ คิดว่า map น่าจะเล่นเหมือนทั่วๆไปนะ ก็อย่างอื่นก็ต้องเก็บนี่ก่อนเลย เราสามารถหมุนได้ด้วย โอ้โห จอนดี้มึงกลายเป็นแมลงสาบแล้วดู จอนดี้หมุนปิ้ว หมุนใหม่หมุนใหม่ ปิ้ว โอ้ยแย่เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยใครดูก่อนใช้ Robux หรือเปล่าเฮ้ยไม่ต้องใช้ว่ะนี่ไงเงินกลมๆนี่ไงเก็บเลย เราจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราเดี๋ยวจะวิ่งเร็วเป็น The Flash นะฮะเราต้องหมุนด้วย เก็บเงินก่อนเฮ้ย map เขาทำอลังการมากเลยเนี่ยอุ้ยแล้วไม่ lag ด้วยโคตรเฟี้ยวขอหมุนก่อนนะจอนดี้จอนดี้นักบิดแง้นๆมาแล้วเมื่อไหร่มึงจะวิ่งเร็วสักทีวะจอนดี้เฮ้ยนี่ไง level up เลยไง new speed เป็น49แล้วเฮ้ยมีอะไรอัปเกรดบ้างเนี่ย rebirth ครั้งแรกเนี่ยเราต้องมีเงิน 7,000 เลเวล75โอเค โอเค อย่างนี้ต้องซื้อคูณ2เลยท่านผู้ชม ซื้ออันแรกก่อนเลย นี่อ่ะ <laughs> บวก2เพชรซื้อไปเลย แล้วก็นี่ฮะ ultimate เนี่ย ultimate level <laughs> ซื้อไปเลย แล้วก็คูณ2เลเวลฮะ อันนี้ไม่ซื้อไม่ได้ แล้วก็พวก booster ฮะวันนี้ไง พวกเก็บลงเก็บเหรียญ triple EXP ไงทำให้เราแบบได้ตังค์ได้อะไรเยอะขึ้นไง ซื้อเลยแล้วกัน <laughs> รอเป็ดอะไร นี่โอ้โหได้ครึ่งชั่วโมงเองเหรอพี่ทำไมมันน้อยจังอะพี่ให้ผมครึ่งชั่วโมงเองเออขอซื้อก่อนนี่ไง triple อะไรไม่รู้ โอเค น่าจะฟาร์มเวลได้เร็วขึ้นแล้วท่านผู้ชม นี่ฮะมันดูดไง ดูดไง เสร็จโจรเลยเดี๋ยวเวลาจอนดี้ level up รัวๆฮะตอนนี้มึงดูเลเวลขึ้นรัวๆเลยนี่แหละเจ้าของบ่อเกลือมันต้องอย่างนี้โอ้แป๊บเดียวเลเวล6เลย เฮ้ยเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถไปแข่งได้ ใช่ปะวะไม่รู้กูจอยแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยกูยังวิ่งไม่เร็วเลยคนอื่นก็น่าจะวิ่งเร็วกันหมดแล้วอะ จริงหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ให้กูแข่งจริงเหรอไปเลย โอ้ยมึงดูแต่ละคน แล้วมึงดูกู <laughs> นี่โอ้ยวิ่งยั้งเต่ายังจะมาแข่งกับเขากูละเพียงจริงเลยจอนดี้เราไม่น่ามาเลยว่ะเพื่อนไม่เป็นไรเราถือว่าเรามาเอา EXP ละกันเนี่ยบวก500 EXP เลยนะเนี่ยกระโดดเอาเลยกระโดด เว้ยโอ้เนี่ยวิ่งเร็วเฮ้ยวิ่งเร็วขึ้นมาทันทีเลยพอเลเวล10โอเคอ้าวจบซะแล้ว <laughs> เฮ้ยทุกคนมันมี UGC ขายด้วย ใครอยากจะเป็นนี่เลยฮะนักวิ่ง Sonic เฮ้ยทรงผมแม่งเท่ว่ะเอาไปใส่กับวาคิลี่มึงว่าเท่ป่ะวะทรงผมเนี่ย ไม่ใช่ได้เนี่ยใครอยากซื้อก็จัดดูจังหวะนี้ขอฟาร์มรัวๆฮะท่านผู้ชมกรีนไฮโอ้ยมันมี obby เราเล่นด้วยว่ะเราไปเล่น obby ไหม ขอเล่น obby หน่อยดิ ไปเลยรออะไรอ่ะเลเวลขนาดนี้ก็เล่น obby ได้ มาดิก็บอกให้จำฮะจำ อ้าว <laughs> จำอ๋อต้องจำยาวๆ <laughs> โอเคจำ กระโดดโอ้ยกูดูว่าจะไปถึงจะแล้วยูฮูว้าวไอ้มันง่ายจังอะครับพี่มียากกว่านี้ไหมสำหรับจอนดี้นักบิดเนี่ย <laughs> จอนดี้ยอดนักบิดอะไม่ใช่บิดเงินชาวบ้านนะหมายถึงแบบบิดของอะไรเงี้ยได้เงินมา600ฮะในการเล่น obby เฮ้ยใช้ได้นะเนี่ยน้องๆอย่าลืมมาเล่นกันดิ เลเวลเป็น14แล้วฮะตอนนี้ เริ่มวิ่งเร็วขึ้นละ หมุนไปก่อนหนึ่งทีมาดูที่สุ่มไข่เท่าไหร่มานี่ไงอันนี้600พอดีเลยเอาตัวอะไรดีอ่ะมึงอยากได้ตัวอะไร ระดับจอนดี้นะ ตัว 10% ต้องออกแล้วป่ะกดเลยละกันหมุน3ปั๊บปั๊บปั๊บแล้ว common นะ common โอเคใส่ก่อนเลยละกันมันจะเพิ่มบวก10 EXP นะก็ได้ โอเคกูมีสัตว์เลี้ยงหน้าโง่หนึ่งตัวแล้วโอ้ยทำไมแต่ละคนมันวิ่งเร็วกันจังวะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า กูต้องรีบฟาร์มแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยด้านบนนั้นมันมี EXP 1,700ว่ะอยากไปเอาจังเลยมันทำไงวะน่ะไอ้1,700นั่นน่ะโอเคตอนนี้ level up รัวๆฮะเราเก็บของไปเรื่อยๆครับผมแบบแนวนี้ต้องฟาร์มฮะถ้าไม่ฟาร์มก็เลี้ยงไม่โตตอนนี้รีบๆเร็วมึงจะเป็นยอดนักแง้นแล้วเว้ยสกอยกำลังตามหามึงอยู่มึงอยากได้สกอยเป็นผัวไหมเอ้ยเป็นเมียเฮ้ยตรงนี้เป็นวงเวียนขึ้นอย่างนี้อาจจะต้องใช้ยอดนักบิดฮะ โอ้ยนี่ไงเลเวล18แล้วขอบิดเลยแล้วกัน3 2 1ปิ้ว อ้าว บิดใหม่ปิ้วโอ้โห บิดอย่างนี้อย่าบิดเลยจอนดี้เอ๋ยเราเจอไข่อีกแล้วโอ้โหใช้1,000เลยเหรอพี่เอ้ยทำไมมันแพงจังวะเกมเนี่ย <laughs> อ่ะของมึงแพงจังเลยแต่ละอันเนี่ย โอเคตอนนี้จอนดี้เลเวล20แล้วฮะกำลังจะ21ครับผมตอนนี้เริ่มวิ่งเร็วขึ้นมาแล้วฮะว้าวเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวจอนดี้ลูกรักมึงไม่คิดจะมีแบบเขาเรียกอะไรอะหางใหม่เลยเพื่อนนะมึงใช้หางสีขาวนี่มาตั้งนานแล้วนะเฮ้ยจอนดี้กูเริ่มเป็นนักแอดแล้วท่านผู้ชมดูมันวิ่งเร็วแล้วมันวิ่งเร็วแล้วโอเคมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ไปตรงอื่นบ้างไปตรงอื่นบ้างมันมี obby 2ด้วยไปเล่น obby 2กันดีกว่ามาดูดิมันจะยากหรือเปล่า obby 2อ่ะอุ้ยมาถึงก็เย้ ตาย <laughs> มาถึงกูกระโดดปุ๊บกูตายก่อนเลยเอาใหม่เอาใหม่ หมุนปิ้ววับวับโอ้โอ้โอ้มันสามารถ dash กับไอ้กลมๆแดงๆนั่นได้อย่างนี้นี่เองเอาใหม่ฮะเราต้อง dash ขึ้นด้านบนฟุบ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  <laughs> ตกอยู่ดี พี่ทำไมมันยากจังวะพี่มันมีสีแดงเกียร์ตัวพี่ อ๋อเราต้องเล็งให้โดน ปุ๊บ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  แล้วก็กระเด้งกระดอนแล้วก็ปุ๊บ อายะอับละเฮซาบลากุซาบูลากุยโอ้ยผ่านเร็วโอ้ได้เงิน1,000เลย รีโวท โอเค ใช้ได้ใช้ได้เราไปหาเปิดไข่กันดีกว่าอันนี้หรือเปล่านะที่1,000เมื่อกี้ ใช่ไหมเอออันนี้แหละเอานี้แหละฮะมาเลย 10% ต้องมาแล้ว3 2 1เหี้ยอะไรได้แต่ common และตัวแรกด้วยนะประเด็น จอนนี่เพื่อน มึงคิดจะเอาตัวอื่นบ้างเหรอเพื่อนฮะอย่างอื่นก็มีแต่เยอะแยะไหนขอกระโดดเอาอันนี้ดิเฮ้ยฮ่าโอ้โหได้ว่ะเฮ้ยเลยไป8แล้วท่านผู้ชมเปิดไข่หน่อยแล้วกันเรามีเงิน600มาดูกันได้อะไรขอแบบหางได้ไหมเอาหางใหม่เออนี่มาแล้วฮะหาง common common ก็ยังดีดีกว่าไม่มีหางใส่เลยอันนี้ก็จะเพิ่มโอ้โห ทำไมมันเพิ่มน้อยจังวะ อันนี้มันเพิ่ม EXP ทั้ง10อันนี้เพิ่ม1เดินไปเลยเพื่อนเออมันต้องขึ้นอย่างนี้เย็ดเคโคตรเท่เพื่อนเฮ้ย โคตรเฟี้ยวเลย ไปแล้วต้องเวลตันให้ได้ในวันนี้ตอนนี้นะครับเขาเป็นสุดยอดนักเง้นแล้วนะสำหรับจอนนี่นะครับโซ sonic เหี้ยอะไรไม่สนใจไว้เนี่ยอะไรวะเนี่ย obby ใหม่เงี้ยไปชอบเล่น obby ไม่รู้เป็นอะไรยอด <laughs> สุดยอดอยู่แล้วจอนดี้อะมาพร้อมแล้วก็กระโดดเลยแล้วกันจ้าฮะโอ้เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าโอ้ยเยอะกระโดดบับ กระเด้งกระโดดตรงนี้เอ้า <laughs> เลยไง <laughs> เออไปเลยจอนดี้จอนดี้ใจเย็นจอนดี้เพื่อนจอนดี้เพื่อนโอ้ยไอ้เคเคเคไม่รู้อะไรอ่ะเอาตกเออกระเด้งกระดอนปั๊บแล้วก็กระโดดไปเออกระโดดไปเอ้าเอ้าเฮ้ยโอ้ยเกือบถึงแล้วเพื่อน มึงโดดลงไปทำไมวะอะไรวะเนี่ย ไปเอาใหม่เลยจ้าโฮ อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยเอาตกลงให้อะไรกูบ้างวะเนี่ยไม่ให้เลย <laughs> อ๋อมีไข่พิเศษโอ้ย4,000 4,000เลยเหรอพี่ 4,000เนี่ย50 Robux เหรอ อะไรวะเนี่ยทำไมราคามันแปลกๆไม่เป็นไรเอาหน่อยละกัน50 Robux เองท่านผู้ชมเพื่อสัตว์เลี้ยงของเราเราทำได้ซื้อเลยปั๊บ มาดูดิลงแลอะไรเงี้ย ได้ EXP ได้ด้วยเหรอ ได้ XP เนี่ยนะ <laughs> common โอ้ตอนนี้เรามาที่เมืองใหม่แล้วนะผู้ชมนะมันคือเมืองทะเลทรายไม่ใช่ได้เลยเมืองเนี่ยว้าวเก็บไปเก็บไป XP XP เอาให้หมดเลยเลเวล42แล้วท่านผู้ชมตอนนี้หมุนไปหนึ่งทีนี่โคตรที่เขาบอกถ้าหากว่าเราอยากจะไปโลก3เราต้อง rebirth กันหนึ่งรอบจัดไปดิท่านผู้ชมจอนนี่กูกำลังจะ rebirth มาจอนดี้ยอดนักบิดกูมาแล้ว หมุนไปหนึ่งทียาฮูที่นี่เหมือนของมันจะน้อยไปหน่อยว่ะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าท่านผู้ชม คิดว่าไงวะ เฮ้ยเราขึ้นไปลูดเสาดีไหมอยากลูดเสาอ่ะเนี่ยตรงนี้ลูดเสาได้อยากลูดเสากับเขาบ้างอ่ะอยากเป็น <laughs> อยากอยู่ในพงในผับอะไรเงี้ย ไป มาแล้วฮะ <laughs> วัยรุ่นลูดเสากำลังจะมา มาดูดิจะเท่หรือเปล่า มันทำไงวะ อย่างนี้หรือเปล่า อ้าวไหนขอกระโดดขึ้นไปเอ้าไม่เห็นได้เลยพี่เฮ้ยมึงหลอกกูปะเนี่ยเฮ้ยขอไปแข่งกับคนอื่นหน่อยดิตอนนี้เลเวล50ผมว่าน่าจะเฟี้ยวน่าดูเลยไง3 2 1 0เปี้ยวไปแล้วฮะโอ้แซงครับมาแล้วที่หนึ่งในดวงใจไปเลยจอนนี่ไป ไปเลยเพื่อนโอเคพุ่งไปทะยานสายฟ้าหักซ้ายหักขวาไปแล้วฮะเส้นชัยอยู่ด้านหน้าที่หนึ่งต้องเป็นของจอนนี่เท่านั้นเรียบร้อยครับผม ของจริงอยู่แล้วใครมันจะไปชนะไอ้จอนดี้กูบอกเลยไม่มีทาง โอเคทุกคนตอนนี้ผมกด rebirth ไปเรียบร้อยแล้วฮะ เหมือนจะ rebirth ได้แล้วครับผมท่านผู้ชม rebirth แม่งทุกอย่างหายหมดเลยกูอยากรู้ว่าทำไงกูถึงจะเล่นเป็น Sonic ได้วะอยากเล่นเป็น Sonic บ้างอะมันเท่ดี <laughs> อยากเล่นโอเคท่านผู้ชมผมไปดู YouTube มาแล้วนะ เขาบอกว่าวิธีการได้ skin Sonic เนี่ยมันต้องไปเอาการ์ดนั่นเองซึ่งการ์ดมันอยู่ที่โลกหนึ่งนี่แหละไหนว่าอยู่ไหนวะขอหาก่อนเลยกูขอสไลด์ตรงนี้ไปก่อนละกันนี่สไลด์หนอนครับผมเฮ้ยวัยรุ่นสไลด์หนอนอ้าวเอาตก <laughs> สไลด์ย้อนกลับได้ด้วยจอนดี้อะไรวะเนี่ย เหมือนผมจะต้องไปหานะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นเองเดี๋ยวขอหาก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคผมเจอแล้วนี่ฮะอยู่ตรงนี้เลย นี่เห็นการ์ดไหมเห็นการ์ดไหมนั่นแหละการ์ดนั่นแหละคือการ์ด Sonic ตอนนี้ไอ้จอนนี่มันกำลังจะแปลงร่างเป็น Sonic แล้วฮะท่านผู้ชม <laughs> มาจัดเลยละกันปั๊บเข้าไปขึ้นไปเฮ้ยโอเคเรียบร้อยเอาการ์ด Sonic มาได้แล้ว งั้นมาลองแปลงร่างเป็น Sonic กัน นี่เลย equip <laughs> กูได้เป็น Sonic แล้วนี่ Sonic จะแม่นสายฟ้า ยะเฮ้ งั้นเราไปโลกสองกันนะผู้ชมกูได้เป็น Sonic แล้วเว้ย let's go โอ้โคตรเหมือนเลย เหมือนเดิมฮะต้องผ่าน obby ตรงนี้ให้ได้ซึ่งแน่นอนว่ามันง่ายมากๆใช่ครับผมง่ายมาก <laughs> ง่ายชิบหายเลยเวนกูตกแล้วเนี่ย ว้าวแล้วก็เราก็ไปโลกสองได้แล้ว ผมจำได้ว่าตอนที่ผมฟาร์มอยู่เมื่อกี้ผมเห็นว่าโลกสองมีการ์ดเหมือนกันฮะนั่นไงเห็นการ์ดไหมอยู่ด้านหน้าเราเลย การ์ดใบนี้เอาไงวะเนี่ยมันน่าจะต้องขึ้นตรงนี้ให้ได้ก่อนฮะเดี๋ยวขอหาวิธีขึ้นก่อนน่าจะต้องขึ้นตรงนี้ปั๊บเข้าไป เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ตก ฟาบเข้าไปฮะแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ ไป ไอ้ทำไมมันตก บ่อยจังเว้ยมาวิ่งขึ้นเลยแล้วกันชิบหายตก กูกำลังจะพูดว่าตกนักใช่ไหมเอาใหม่ฮะเล่นเกมนี้อย่าใจร้อนปุ๊บกระโดดดีๆ กระโดดไปเลยได้แน่นอนเอ้าอะไรกูเรียกทำเปรตอะไรละโอ้ยเวนเนี่ย เอาอีกรอบฮะปุ๊บ ได้เลี้ยว ไอ้บักเหลือง ไหนขอดูดิ นี่ skill มึงเฮ้ยใช้ได้เลยเนี่ยมีสองหางเอ้ยบินได้ด้วยเย้เคโคตรเท่ อย่างนี้ผมไป world 3ได้แล้วเนี่ยไปเลย let's go ไปดูที่ world 3มีอะไรโอ้มาถึงเจอ obby ก่อนเลยฮะ มากระโดดไปดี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 ไม่รีบไม่รีบนั่นไงไม่รีบ <laughs> ไม่รีบก็ตายดิครับไอเวนโอ้ยอย่าเลยอย่าเลย กูไม่ได้อยู่จังหวัดเลยอย่าเลยอย่าเลยเอาเฮ้ยดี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 นิ่งๆไว้ นี่เอ้าแล้วมันสไลด์กับเปรตอะไรไอเวน โอ้ชีวิต เอาใหม่ฮะเอาใหม่พุ่งไปเลยละกัน เป็นไงล่ะ <laughs> ลงน้ำไปเลยละกัน โอ้แม่งเอ้ยยิ่งวิ่งเร็วเราจะยิ่งแบบคุมยากขึ้นนะท่านผู้ชมนะแม่งเอ้ยคุณคุมโคตรยากเลย โอเค อันนี้ของจริงแน่นอนเรียบร้อยฮะไปเมืองต่อไปได้เลี้ยว โลกที่3แล้วโฮโฮ โอเคสำหรับแบบนี้ผมคิดว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะกับ Sonic Speed Simulator นะครับ map ถูกลิขสิทธิ์จาก Bandai Namco เลยนะฮะอย่าลืมมาเล่นกันสนุกมากๆเพลินมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะ โค้ดติดอะนะครับใครชอบแนว Simulator นะจัดได้เลยโอเคคลิปนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับนะมุ่งสู่1 ล้าน sub ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจ้า
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป